ครับ สวัสดีครับผม มาพบกับช่างเบียร์นะครับผม นี่ผมอยู่ที่อำเภอพนมทวนนะครับผม หมู่บ้านพังตรุนะครับ นี่ผมมาติดตั้งประตูหน้าต่างนะครับผมอลูมิเนียม กระจกเขียวนะครับ ฝนจะตกช่างก็เร่งมือนะครับผมตอนนี้ ผมจะพาเข้าไปชมนะครับด้านในนะ สูง2เมตร50นะครับผม ความสูงความกว้าง3เมตร40ด้านหน้านี้เป็นบานฟิกนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นบานฟิกรอบไปนะฮะข้างๆจะเป็นหน้าต่างเลื่อน2ใต้2นะครับ เปิดซ้ายเปิดขวาครับ บานฟิกจะอยู่ซ้ายกับขวาครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับผมทีมงานช่างเบียร์นะครับ อันนี้เป็นบานฟิก จะมีประตูอยู่ทางเข้านะครับประตูบานเลื่อน2ใต้2นะครับ เป็นประตูรางแขวนนะครับผม ลูกล้อจะอยู่ด้านบนนะพื้นจะเรียบนะครับ พร้อมกับมือจับสีทองสวยๆนะครับ
ของเรา ของเราที่ ไปโอ้ยแฮกโกงเลยยังไงวะ
นี่ห้องครัวนะครับผม ห้องครัวจะเป็นบานเลื่อนสวนนะครับเป็น2บาน ลมแรงนะฝนกำลังจะตก ช่างนี้รออะไรรอคิ้วอะ <laughs> ใส่กระจกไม่มีคิ้วนะครับช่าง ก็จะ จบงานไม่ได้นะครับ นี่จะเป็นเรื่อง2ต่อ2นะภายในห้องนะฮะ แน่นตึ๊บเลยครับไม่มีหลวมคอกแคกคอกแคก
เที่ยงคืนมีโต๊ะ
นี่เป็น ขึ้น2ฟิต2เช่นกันนะ อันนี้เป็นเลือดส่วนนะ ห้องโถงในเรื่อง2ฟิต2เป็นอลูมิเนียมสีดำนะครับผม กระจกเขียว มือจับสีทองสวยๆนะ เป็นสแตนเลสนะครับ ฝนลงเม็ดแล้วครับเนี่ย นะฮะ ตัดกับสีดำมากครับมือจับ ผมฝนตกแล้วครับ ครับสนใจติดต่องานนะครับผมช่างเบียร์อลูมิเนียมนะครับ งานสแตนเลส งานกระจกนะครับงานเหล็กดัดมุ้งลวดนะครับผม โทรสอบถามได้นะครับผม 0925704252 นะครับ 0925704252 นะครับ ประตูรีโมทประตูเลื่อนประตูสแตนเลสราวกันตกราวบันไดนะครับ ประตูบานเฟี้ยมบานเปลือยนะครับ ครับวันนี้ก็ฝนตกแล้วขอบคุณที่รับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กราบสวัสดีครับผม ฝากผลงานไปด้วยครับ